เดินจากตรงนี้นะฮะไปหินสามวาฬนะครับ ซุ้มสิรินธรวาเล่นะฮะ ก็ประมาณ นี่ ทั้งทีมนะฮะทั้งกวนนะฮะ แล้วก็เดินไปนะฮะ เป็นประสบการณ์ที่ดีของชีวิตนะครับท่านผู้ชม แล้วนี่ผมชอบมากเลยก็คือ ว่า นะครับ ดีมากๆเป็นประสบการณ์ครับท่านผู้ชม นะฮะเนี่ย มีพงมีไผ่นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่นะฮะ ทำไม ต้นไผ่เจ้ากะทินะครับ แล้วก็ ไผ่ ทางเดินนะครับ เฮ้ยก็เดินไม่เยอะนะฮะนิดเดียวเองฮะ ต้นไม้นะฮะ ครับ นี่ฮะดันนอภัยฮะ
มันจะตก
วานแม่ขึ้นได้ไม่เกิน50คน วานพ่อขึ้นได้ไม่เกิน50คน มีวานพ่อมีวานแม่ด้วยนะฮะท่านผู้ชม ฮะ ท่านผู้ชมนะเดินไป
นี่แหละสันบานแล้วนี่เจอบานแล้วนี่ เรากำลังเดินอยู่ที่เจอบาน โอ้ยพูดแล้วก็จะแทกแล้วยายถ้าจะเดิน2 กิโลต้องตายแน่เลย จะเข้าโรงพยาบาลด้วยนะ
อึ๊บ โอ้สวยมากสวยมากนี่จะมีแบบเส้นสติ๊กเกอร์เส้นเหลืองนะครับว่าเราห้ามออกนอกแนวเส้นเหลืองนะครับ เนี่ยโหสวยมากเลยท่านผู้ชมครับ
กันนะ
ท่านผู้ชม
เพราะว่าหาของ
ฮะ
อ๋อแล้วมาจอดรถมาเลย เจ้าจะปากแห้งไอ้จะออกมาเลยสันหอดเลย
สวยจัง นี่แหละผมฝันมานานแล้วเนี่ยเพราะว่าเคยดูในทีวีในโฆษณาเนี่ยเขามาที่ไหนกันเนี่ยโอ้ที่นี่ที่แท้บึงกาฬนี่เอง
อันนี้วานแม่
เงินพ่อ
คู่กันเลย
มันมีร้านแม่กับร้านพ่อนะฮะ
อย่าล้ำนะคะเขาจะทำ
นี่อันนี้ โอ้ โอ้นี่ครับ
สวยจัง
เผื่อไว้เยอะไง
ใช่เผื่อไปเยอะอันตรายมันลื่นมันถ้ามันลื่นนี่
หาไม่เลย
โอ้ได้เลื่อนแบบรวบเลย
ใช่เห็นไหม มันจะ slope ลงไปเรื่อยๆ
นี่ฮะ
สวยสวย
แล้วไม่มีสิทธิ์
นั่น
คน
ปีน
ลานพ่อนะอันนี้ไม่รู้
เป็น
ไม่ได้
พ่อหรือแม่น่าจะพ่ออันนั้นแม่มั้ง
เลยนะ ประมาทไม่ได้เลย พลาดคือจบ ขวดน้ำนี่วิ่งตามไม่ได้เลยนะ
ปล่อยมันไปเลย
คุณตา
ปล่อยไปเลยนะขวดน้ำนี่
เออดีเขาไม่ถ่ายฝั่งโน้น
เขาบอกแล้วไงเขาบอก
ใช่ใช่
แล้วก็มองเห็นแล้วให้เรายืน
ให้เรา ยืนละเกะละกะนะ
ใช่
ยืนเป็นแถวคุณยายเคยมาแล้วนี่
วางกระเป๋าก่อน
เคยมาแล้ว
นี่นะครับ เห็นวิวที่สุดยอดครับท่านผู้ชม
ยืน เราจะเอาเดี่ยวก็ได้
เนี่ยผมใจหายเลยเจออย่างเงี้ย
นี่ นั่งมุมนี้นี่ก็เหมือนเรา อยู่บนยืนอยู่บนคอวานเพราะว่าเขาฟัง
ต้องมาหมัดแล้วนะ
นี้ เออทำได้
มาหมาคือเรียบร้อยเลย
ตอนนี้อย่าไปไกลไหลพอ
อย่าไป
เอาแค่นี้พอ
ไกลลูก พอแล้ว
เอาแค่หัวนี่แหละหัวต้นๆนี่แหละเดี๋ยวมันจะ
พ่อไม่ต้องไปไกลไม่ต้องไปไกล
เวียน
ไม่ต้องไปไกล
แพ้แล้วแพ้เหมือน
ไม่ตกแล้วแน่
แพ้
ใคร
ยากคนยากกลัว
เออ
อย่าแล้วย่านความสูง
อ้าว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวรอมาหมดทุกคนก่อน
นี่ฮะ
ดูมันดีดีนะ
กระโดดก็ได้อะขยับไปอย่าไม่ต้องชิดกันเพราะว่ามันห่างไงแล้วก็จับมือกันก็ได้
จับมือกันอย่าง
อ่ะ
นั่ง
ไม่ต้องยืน
ย่านั่งไกลๆเลยนะ
สวยมาก
ลูกไก่ระวังลูก
เสี่ยงชีวิต
เขากลัว คนนั้นเขากลัว เอาถ่ายให้หน่อย
ฮะ ดีมากครับเลยเนี่ย
เวียนหัวเลย
อ๋อ
แกทำ
วิวสวยครับท่านผู้ชม
ขวดน้ำมาหล่นมันกิ้งลุกแก ใจหายว่าแกรีบออกไป แกไม่ถ่ายรูป
ของเขาก็ยาวเนี่ย
ใช่แก
นี่เดินกลับมาแล้วเนี่ย
ไปแล้วแกไม่สู้
เนี่ยสวยมากครับท่านผู้ชม
สวย
อ๋อถ้าลมแรงก็น่ากลัวกันเลยเพราะว่าพัดลงมา
โอ้น่ากลัว
ผมชอบที่ลาบนะฮะมีต้นกล้วยด้วย
ไป
เนี่ย
ก็จะมาฝั่งนี้
เมื่อกี้เราถ่ายแบบเขาเรียกว่ายังไงนะ หินสามบานตัวพ่อนี่ไปตัวแม่ นะฮะเมื่อกี้ มันก็จะมีช่องเข้าไปตรงเนี้ยนะฮะ เออ นี่ไงเมื่อกี้วานตัวพ่อไง อันนี้ก็วานตัวแม่ไงฮะใช่ไหมฮะเนี่ย เข้าชิดหน้าผานะฮะ ไม่เกิน50 คนนะเนี่ยมันจะเป็นซุ้มอย่างเงี้ยมันคลาสสิกคลาสสิกนะฮะ ว้าว very good very good very good นะครับ very good เป็นซุ้มเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะเนี่ยเป็นซุ้มเลยท่านผู้ชม ป่าไผ่นะ ขึ้นมาแล้ว
ไหนไปไหน
กำลังมาครับ อิบ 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 อันนั้นอ๋อมันสามวานมีวานสามตัวอันนี้ตัวพ่อเมื่อกี้ตัวพ่ออันนี้ตัวแม่อันนั้นต้องเป็นตัวลูกแน่ๆเลยเนี่ยผมว่านะอันนี้ตัวลูก เห็นสามวาน โอ้โหนะครับท่านผู้ชม ชักเริ่มเมื่อยแล้วนะฮะเดี๋ยว ลวดลายของหินนะฮะเนี่ย วิวทิวทัศน์โอ้นี่สวยนะฮะอันนี้ถ่ายจาก วานตัวแม่ถ่ายไปที่วานตัวพ่อนะฮะ สวยนะฮะเนี่ยโห
ยืนคนเดียวหันหน้าไปทางโน้นหน่อยครับไม่ตรง
เนี่ยเหรอคะ อันนี้นะหันหน้าไปทางโน้น